อืม
บริษัทเรารับแปลงหน้าด้วยเหรอครับ
โอ้ก็แปลงหน้าทุกอย่างแล้วกระท่อม
อืมผมไม่เคยเห็นแปลงปกติก็ทำหมดทั้งคันเลยครับ
อืม เอาว่าแต่ลูกค้าต้องการจัดให้ลูกค้าทุกอย่างไม่ว่าเป็นแปลงหน้าแต่งหน้า
อ๋อ ครับ
ครบทุกอย่างไม่รถภาคใต้น่ะพี่เอาไปแต่งให้แต่งหน้าให้แต่งหน้าเสร็จก็มานี่แต่คันนี้ลูกค้าอยากให้แต่งให้นี่เราประชุมกันว่าคันนี้มันทำยังไงบ้างในการแต่งหน้าอย่างทำบริษัทเอกซาวเนี่ยใครอยากแต่งอยากเพิ่มไฟอยากอะไรก็สามารถบอกได้เราจัดให้หมดเนี่ยอย่างคันนี้ช่างก็มาติดตั้งให้ถึงนี้เลยครับผมครับ
อ๋อ ครับ อ๋อโอ้นี่จ้างจ้างช่างเหมามาเลยครับ
โอ้โห ใช่ใช่ใช่ก่อนจะทำได้ก็โอ้โหหลายอย่างมาก
ครับ
ทำยากไหมช่างอันนี้ครับทำยากไหมนะครับการแปลงหน้ามันได้ต่อเติมอะไรบ้างครับเนี่ยตัวเนี้ย
ก็ ก็ต้องมาเปลี่ยนและขยับไฟแล้วก็แปลง
โอ้โห
หมดเลยละครับ ทั้งแก้มทั้งทั้งหน้า แล้วตัวลงตัวล็อกแผ่นหน้า
โอ้
ครับ
แล้วนี่ไอ้แผ่นนี้ได้เปลี่ยนไหมครับหรือแผ่นเก่า
เปลี่ยนครับ อันนั้นแผ่นเก่าครับ แผ่นเก่าอยู่นู่น
เอาเอาฝาเก่าออกเลย
นั่นฝาหน้า
ฝาเก่าออก
อ่านี่
เปลี่ยนฝาใหม่ โอ้
เปลี่ยนแก้มเปลี่ยนฝา
อันนี้เป็นเหล็กใหม่ทั้งหมดเลยไหมข้างล่างครับ
เหล็กเหล็กครับ
เราเราหล่อเองหรือยังไงครับผม
อ่า มีสำเร็จครับ
โอ้แผ่นอย่างเงี้ยมีสำเร็จเลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้เออเพิ่งรู้ว่าแผ่นอย่างนี้มีสำเร็จขายเลยแล้วชุดหนึ่งมันแพงไหมครับเนี่ยแต่แต่แต่ชุดเนี่ย
อ่าไม่ทราบราคา แต่ก็หลายหมื่นอยู่ฮะ
ไม่ หลายหมื่นไม่เท่ากันแต่หลายหมื่นโอ้ทีนี้เราก็ต้องมาแปลงข้างล่างตัดตัดแต่งอีก
ครับ แปลงขาแล้วก็แปลงขาไฟครับแปลงขาไฟไหม
แปลงขาไฟ โอ
ครับ แป้ลงขาไฟขยับขาไฟลงแล้วก็เปลี่ยนกันชนใหม่กันชนตัวนั้นจะเป็นคัน
ครับ ครับ กันชนเก่า
เป็นกันชนธรรมดารุ่นเก่า
อ๋อ
นี่เป็นกันชนเหิน
อันนี้กันชนนี่เราเราแต่งเองแล้วก็ไปชุบเองใช่ไหมครับเนี่ย
แต่ง เอ่อเราสั่งเฉพาะตัวกันชนมาแล้วเรามาตีกรอบไปยื่นแล้วก็ใส่กรอบเอาเองครับ
อ๋อพวก
ใส่เองหมด
อันนี้ใส่เอง
ใส่เองหมดเลยครับ
โอ
สร้างเองหมดเลยครับ
้ เพราะว่ากันชนแต่ละตัวก็คือยากสุดคือตัวนี้ตัวนี้ไม่มีขาย
ไม่มีขายครับ
แต่อันนี้มีขายนี่มาติดได้เลยใช่ไหมครับอ๋อแต่ตัวล่างไม่มีขายแล้วต้องมาตกแต่งเอง
ครับ ไม่มีต้องมาดัดแปลงดัดตกแต่งเองใหม่หมดเลย
โอ้ ก็ได้แต่ละจุดแต่ละอะไรเนาะออกแต้ม
อ่าก็ใช้เวลา
อันนี้ชุบที่ไหนครับชุบชุบมาเขาใช่ไหมนะครับ
ไอ้ไอ้ตัวนี้เราสั่งมาจาก พี ซีวาย
โอ
เสร็จแล้วไอ้ตัวนี้เรามาเราเสริมยื่นเอาเองย้ำหมุดเอาเองครับ
้ โอ้เป็นงานที่ปานี่พอสมควร
นะย้ำหมุดเอาเอง ครับก็ใช้เวลาอยู่ครับ
อืม ใช้เวลาอยู่
นะต้องช่างเฉพาะทางนะครับ
โอ้
นะ
เนี่ยมันเข้าไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับ
นี่ก็มีการตัดคัสซี่ออกเพิ่มเพิ่มตัวขัน
อ่าตัด ตัดขาไฟครับ
ตัดขาไฟออก
ตัดขาไฟแล้วก็ขยับให้ไฟได้เบ้ากับกันชนนะครับ
โอ้เป็นโจทย์ที่ยากพอสมควรเนาะ
อ่า ก็ยากอยู่ครับ
อืม
นะ
แต่เพื่อความสวยของลูกค้า
ครับจัด <laughs> จัดให้
แล้วก็จัดให้เออ แน่นอนแน่นอนอืมเห็นไหมครับว่ามันทำยากขนาดไหนกว่าจะได้ขนาดนี้ครับอันเก่าครับเนี่ยเอาทิ้งหมดนะครับเนี่ยเห็นไหมอันเก่าครับอันเก่าก็ยกออกไปทั้งหมดอันนี้ก็เป็นหน้าเก่าครับอันนั้นก็เป็นแก้มเก่าเห็นไหมครับ เขาก็เปลี่ยนแก้มใหม่เพื่อให้เข้ารูปทรงกับหน้ารถเห็นไหมรถเอกซาวสวยๆน่ะ
ครับ
ก็มาแต่งอย่างนี้แต่เอกซาวแต่งอยู่ที่บ้านโป่งแต่นี่เขายกช่างมาอย่างเงี้ยอย่างหน้าเนี่ยมันก็มีของแท้ของปลอมนะกระท่อมมันมีมันมีหลายอย่างที่พี่ไปสำรวจมานะก่อนติดตั้งนะหน้าถ้าของของปลอมก็อยู่ประมาณห้าหกหมื่นของดีขึ้นมาก็เจ็ดแปดเก้าหมื่น
ครับ อ๋อ แล้วแล้วมันต่างกันไหมครับของแท้ของปลอม
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะอย่างไหมกันชนเก่าไหมเนี่ยเนี่ยกันชนก็จะดีอยู่เนี่ย ต้องถอดออกเพื่อให้มันเข้าทรงกับหน้าของเรานะจะจะประมาณนั้นเนี่ยมันจะสวยมากขึ้นเห็นไหมน่ะพอแต่งแล้วเราไปชมกันว่ารถคันนี้จะสวยขนาดไหนสำหรับหน้า
อืม ครับ
GIGA แต่งบริษัทเราก็ทำทุกอย่างแล้วแต่ลูกค้าต้องการอยากได้หน้าอย่างนี้อยากสวยอย่างนี้ก็สามารถสั่งเราได้แล้วก็ทำการติดตั้งพร้อมดูแลให้ลูกค้าอย่างนี้แหละครับไม่ว่าเป็นไฟเป็นกระจกเราทำให้ครบทุกอย่างไม่ใช่ว่าทำแค่ตัวถังครับลูกค้าอยากสวยเราก็จัดเต็มให้หมดสุดยอดไหมกระท่อมคิดว่าเออ
ครับ ยอดเลยครับโอ้เพิ่งเคยเห็นเขาแปลงหน้าคันนี้แล้ว
เออแปลงหน้าเองบ้างไหมกระท่อม
หล่ออยู่แล้วครับ <laughs> ครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับการแปลงหน้ารถนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจที่จะแปลงหน้าก็ขี่รถของท่านมาจอดไว้ที่นี่เลยครับงบก็คุยกับหัวหน้าเอานะครับไม่ไม่รู้ว่ากี่บาท
โอ้
<laughs> แล้ว <laughs> เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม